สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูปีโป้อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหัวข้อการเรียนเกี่ยวกับจดหมายลาครู เราจะมาเจาะลึกเรื่องแรกก็คือ การเขียนจดหมายลาป่วยก่อนนะคะ เราไปฟังกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเอาใจเด็กๆด้วยการให้กับเข้าเทศกาลตอนนี้ก็คือเทศกาลวันตรุษจีนนั่นเองนะสีแดงสดใสมาเลยเฮงเฮงเฮงไปเลยนะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ จะเขียนเพื่ออะไรเขียนทำไมนั่นเองนี่มันเป็นเพราะอย่างนี้คุณครูจะบอกนะ เป็นการเขียนจดหมายถึงคุณครูเพื่อให้แจ้งถึงสาเหตุการที่นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือมีธุระอะไรหรือเปล่าถึงไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ ผู้เขียนหรือตัวนักเรียนเองจะต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เรียบร้อยถูกต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ เขียนให้ได้ใจความสำคัญ เอาแต่เนื้อเนื้อนะลูกน้ำไม่เอา เอาแต่ใจความสำคัญเลย ใช้กระดาษสีขาวสะอาดไม่ยับยุยี่หรือไม่ฉีกขาด ไม่มีรอยลบนะคะ ที่สำคัญถูกต้องตามรูปแบบด้วยนะ ต่อมาแบบไหนล่ะเรียกว่าลาป่วยนะคะ ลาป่วยก็คืออาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายของนักเรียนนะคะ ที่ว่า เจ็บป่วยไม่สบายหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆ หรือมีนัดกับคุณหมอ แบบนี้ก็เรียกว่านักเรียนจะต้องส่งจดหมายลาป่วยนั่นเอง ทีนี้อีกอย่างหนึ่งของจดหมายลาป่วยนั้น นักเรียนสามารถส่งได้ในวันที่นักเรียนป่วย หรือวันแรกที่นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนก็คือฝากเขามา ฝากผู้ปกครองให้เอามาให้หรือฝากเพื่อนมา แต่หากว่านักเรียนฝากมาไม่ได้ ก็ให้ นักเรียนรักษาตนเองให้หายก่อนแล้วเมื่อมาโรงเรียนหลังจากที่หายป่วยแล้วนั้น ก็สามารถส่งใบลาหรือจดหมายลาป่วยนั้นน่ะย้อนหลังได้นะคะ เรียกว่าพูดง่ายๆว่าส่งย้อนหลังได้นั่นเองเอาชัดๆง่ายๆเลย แบบไหนเรียกว่าลาป่วย แบบแรกก็คืออุบัติเหตุที่เกิด ขึ้น อาจจะเป็นรถชนอะไรก็ว่าไป แขนหักขาหักเวียนศีรษะนะคะ มีไปหาคุณหมอหรือนอนโรงพยาบาล ตกต้นไม้ มีดบาด หรืออะไรที่เกิดขึ้นกับร่างกายแบบนี้ เรียกว่าลาป่วยนะคะ และแบบไหนล่ะเรียกว่าลากิจ การลากิจก็คือการไปทำธุระที่จำเป็น ไม่ได้เกิดการบาดเจ็บกับร่างกาย ไปกับผู้ปกครอง หรือมีความจำเป็นต้องไป หรือมีเหตุให้ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ อันนี้เขาจะเรียกว่าการลากิจนะลูก การที่นักเรียนจะลากิจนั้น ต้องส่งจดหมายลากิจก่อนวันที่นักเรียนจะทำการลา โดยปกติแล้วนะคะ การลาจะมีเหตุจำเป็น และมักจะทราบล่วงหน้าว่าจะ ไม่ว่างมาไม่ได้ใช่ไหม จึงจำเป็นต้องส่งจดหมายลาก่อนถึงวันที่นักเรียนจะลานะคะ แล้วแบบนี้ ต้องลาแบบไหนกันคุณครูมีภาพตัวอย่างมาให้ชุดดำเลย งานศพแบบนี้ลาอะไรลูก เก่งมากค่ะ ลากิจนะคะ ต่อมาสุนัขงับเอาที่ขาสุนัขกัดแบบนี้เรียกว่าลาป่วยนะคะถูกต้องต่อไปก้นจำเบ้าลื่นเปลือกกล้วยเหลืองๆนั่นลาอะไรลูก ลาป่วยหรือลากิจ ลาป่วยนั่นเองนะคะ ภาพตัวอย่างต่อมาไปหาคุณหมอ นอนอ้าปากให้คุณหมอดูฟัน เกิดขึ้นกับร่างกายไหม เกิดขึ้นนะคะ แบบนี้ก็จะเรียกว่าลาป่วยนั่นเองนะ เป็นการแต่งงานนักเรียนลาไปแต่งงานนะใช่ไหมไว้แค่นี้แต่งงานได้แล้วเหรอหรือลาไปร่วมงานแต่งงานกับผู้ปกครองนะคะ ก็จะเรียกว่าลาอะไร ลากิจนั่นเองเก่งมากค่ะ ภาพต่อมามีนาคอยู่บนขี่คอนั่นแล้วนักเรียนไปร่วมงานแบบนี้เรียกว่าอะไรคะ ลากิจนั่นเองไปร่วมงานบวชก็จะเป็นลากิจนะคะ มาดูส่วนประกอบของจดหมายคล้ายๆกันกับจดหมายส่วนตัวถึงญาติผู้ใหญ่ ตรงที่อยู่วันเดือนปีคำขึ้นต้นคำลงท้ายจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับจดหมาย ส่วนตัวถึงญาติผู้ใหญ่นะลูก อันดับแรกที่อยู่เหมือนเดิมค่ะอยู่มุมขวาด้านบนนะคะ ข้อต่อมาวันที่ก็ให้เขียนวันที่นักเรียนเขียนจดหมาย นะ เขียนยังไงจำได้เนาะว่าวันที่มีแต่ตัวเลขวันมีแต่เดือนแล้วก็พศเลยไม่มีวอะนอวันทออีทีไม่อีกที่ไม่มีนะคะ ต่อมาคำขึ้นต้นให้เหมาะสมคำขึ้นต้นอยู่ส่วนไหนคำขึ้นต้นเขียนหาคุณครูต้องขึ้นว่าอย่างไรนะคะ ต่อมา เนื้อความของจดหมายนะเนื้อความของจดหมายบอกว่าเป็นอะไรลากี่วันวันไหนบ้างนะ และข้อ 5 ก็คือคำลงท้ายเขียนหาคุณครูขึ้นต้นได้ก็ต้องลงท้ายให้ถูกต้องด้วยเช่นกัน ข้อที่ 6 ก็คือลายมือชื่อผู้เขียนต้องเป็นลายมือของตัวนักเรียนเองนะลูกนะ ไม่ให้ใครเซ็นแทนลูกนะหนูจะต้องเขียนเองนะลูกนะและข้อที่ 7 ที่เพิ่มมามากกว่าจดหมายเขียนถึงญาติผู้ใหญ่ตรงนี้คือจดหมายลาครูไฮไลท์ก็คือการที่จะมีผู้ปกครองเซ็นหรือลงนามรับรองนั่นเองนะคะจะอยู่ล่างลงมาจากคำลงท้ายและลายมือชื่อผู้เขียนแต่ขยับมาตรงหน้าให้มันชนกับตรงกันกับคำขึ้นต้นและสุดท้ายนะคะการจ่าหน้าซองจดหมายว่าจะต้องจ่าหน้าซองว่าอย่างไรนะ หากนักเรียนเป็นเด็กผู้ชาย ก็ต้องใช้คำสรรพนามแทนตนเองให้เหมาะสม ถ้าผู้ชายใช้คำว่า กระผม ส่วนผู้หญิงก็ใช้คำว่า ดิฉันนะคะใช้ให้ถูกต้องนะ มาดูจดหมายลาป่วยครูเอาตัวอย่างมาให้ดูเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่กระดาษสมุดที่นักเรียนคุ้นเคยนะ เป็นกระดาษ A4 คุณครูถ่ายมาให้ดู จะเห็นได้ว่า ที่อยู่จะเป็นที่อยู่ที่นักเรียนอยู่นะคะ นักเรียนอยู่ที่ไหน นักเรียนก็เขียนที่อยู่ที่นั่น โดยเรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่ก็คือบ้าน หมู่ ตำบล อำเภอ และจังหวัดตามด้วยรหัสไปรษณีย์ เมื่อเขียนที่อยู่เสร็จแล้วไล่ลงมาข้างล่างจะเป็นส่วนที่3หรืออยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ หรือส่วนที่3เราก็จะเขียนวันที่วันเดือนปีที่นักเรียนเขียนจดหมายนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างจดหมายลาป่วยคำขึ้นต้นหาคุณครู จดหมายลาป่วยหรือลากิจจะใช้คำขึ้นต้นเหมือนกันนะลูกนะคำขึ้นต้นเขาว่ายังไง คำขึ้นต้นอยู่ส่วนที่เท่าไหร่ ส่วนที่2ใช่ไหมคะเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่เคารพ อันนี้ไม่มีที่เคารพก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สุภาพได้เช่นเดียวกัน และต่อจากคำขึ้นต้นก็มามี คำไม่ใช่สิ เนื้อความจดหมายนะ ก็จะบอกขึ้นต้นด้วยคำว่า เนื่องจาก ดิฉันเป็นผู้หญิงใช้ดิฉัน ถ้าเป็นผู้ชายก็ กระผมตัวอย่างนี้เป็นผู้หญิงดิฉัน ก็ต้องแจ้งชื่อก่อนคุณครูขอแทรกนิดนึง ดิฉันนี่ชื่ออะไร ดิฉันเป็นใคร ดิฉันอยู่ห้องไหนเลขที่เท่าไหร่ก็ต้องแจ้งมาก่อนว่าอย่างเช่นว่าดิฉัน ในตัวนี้เขาชื่อศิรดาอินพ่วงเนาะก็ต้องบอกไปก่อนว่า เนื่องด้วยดิฉันเด็กหญิงศิรดาอินพ่วง นักเรียนชั้นจุดๆเลขที่จุดๆนะก็ต้องแจ้งก่อนว่าตัวเองเป็นใคร ห้องไหนเลขที่เท่าไหร่นะ แล้วก็บอกว่ามีอาการป่วยเป็นอะไร ถึงตามด้วยบอกว่าป่วยเป็นอะไรก็บอกว่า คนนี้เขาบอกว่าป่วยเป็นโรคหวัด มีไข้ตัวร้อนและหนาวสั่น ปวดศีรษะ ศีรษะแปลว่าอะไรคะ ปวดหัวเราจะใช้คำสุภาพว่าปวดศีรษะนะคะ และปวดเมื่อยทั้งตัว ดิฉันไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขออนุญาตลาหยุดเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 มีนาคม 2565 ครบ 3 วันไหมไล่ก่อน 28 วันที่ 1 29 วันที่ 2 30 วันที่ 3 โอเค ครบ 3 วัน ต่อเมื่อดิฉันหายป่วยแล้วจะมาเรียนตามปกติ โอเค อันนี้คือครบถ้วนว่าลากี่วัน 3 วัน วันไหนบ้าง 28 ถึง 30 แล้วมีการบอกไหมว่าป่วยเป็นอะไรบอกนั่นเองนะคะ บอกว่าเป็นหวัดตัวร้อนหนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยทั้งตัว นี่คือสาเหตุ ให้เขียนลงมาแค่นี้พอไม่ต้องบอกว่าไปทำอะไรมาถึงเป็นไข้อะไรไม่ต้องนะลูกบอกอาการมาเลย ตรงจึงเรียนมาเพื่อทราบเนี่ย ให้มันตรงย่อหน้าที่2เนี่ยตรงสรุป เนื้อความเนี่ยนักเรียนจึงเรียนมาเพื่อทราบกรณีที่เป็นจดหมายลาป่วยเนี่ยเพื่อให้คุณครูทราบนะคะเพื่อให้คุณครูรับรู้เราจะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบและสังเกตไหมว่าคำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบจะตรงกันกับคำว่าเนื่องจากนั้นจะตรงกันนักเรียน ดูรูปแบบเพื่อจัดกระดาษให้สวยงามนะ เมื่อเนื้อความจดหมายเสร็จแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือคำลงท้ายเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็ใส่คำลงท้ายนะคะเขียนหาคุณครูก็ต้องลงท้ายด้วยว่าด้วยความเคารพอย่างสูงหรือใช้คำว่าเปลี่ยนจากด้วยเป็นโดยก็ได้โดยความเคารพอย่างสูงให้เขียนให้มันตรงกันกับวันที่นะลูกนะจะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษพอดี จากนั้นก็ลงชื่อผู้เขียนไม่มีเด็กชายไม่มีเด็กหญิงมีแต่ชื่อและนามสกุลก็คือศิรดาอินพ่วงเขียนด้วยลายมือตนเอง เมื่อเซ็นชื่อเสร็จแล้วลงลายนามลายมือเขียนนามตัวเองเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่ ก็ต้องมีใครรับรอง ใช่ต้องมีผู้ปกครองรับรองโดยใช้ข้อความว่าขอรับรองว่าเป็นความจริง คำนี้สำคัญนะผู้ปกครองจะเซ็นได้แปลว่าข้อความที่นักเรียนเขียนมาน่ะเป็นความจริงนะ ผู้ปกครองแล้วก็ลงชื่อผู้ปกครอง แล้วก็เขียนข้างล่างว่าผู้ปกครองสังเกตรูปแบบของจดหมายตรงขอรับรองเนี่ยมันจะตรงกันกับเรียนผู้ปกครองนะลูกนะมันจะตรงกันนั่นก็คือส่วนที่2ของกระดาษนั่นเอง นะคะ ก่อนเรามาเวิร์กช็อปเรามาเขียนเลยก่อนอื่นเตรียมกระดาษใครที่เตรียมกระดาษแล้วเราก็จะเริ่มไปได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เตรียมกระดาษดินสอเราให้แหลมๆเตรียมยางลบดีๆนะลูกแล้วให้นักเรียนกดปุ่ม stop ก่อนนะคะก่อนที่จะเขียนเพื่อให้ ข้อมูล ทันแล้วค่อยมากดปุ่ม run คลิปวิดีโอนี้ต่อนะคะคุณครูเตรียมกระดาษแล้วคุณครูไปต่อเลยนะ ต่อมา ได้กระดาษแล้วพับครึ่งกึ่งกลางเหมือนเดิมค่ะเอากระดาษสมุดเราจะได้สื่อสารกันเข้าใจนะลูกนะเพราะว่ามันมีเส้นบรรทัดให้เห็นชัดเจนนะคะเอากระดาษสมุดแล้วพับครึ่งแรกเอาจากกระดาษเต็มๆก็พับมาครึ่งหนึ่ง เมื่อได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะคะไปขั้นตอนที่3นะคะ รีดให้เป็นรอยเรียบๆนะแล้วก็คลี่กระดาษออกมาจะได้กระดาษ4ส่วนนะคะนักเรียนก็อาจจะเขียนตัวเลข1ในส่วนที่1 2ในส่วนที่2 3ในส่วนที่3และเขียน4ในส่วนที่4เพื่อเป็นการบอกสัดส่วนของกระดาษหากว่านักเรียนคล่องแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนนะลูกนะ จดจำให้เกิดความแม่นยำ แล้วคุณครูขออนุญาตเอาปากกาแดงนะตีเส้นตรงรอยพับที่เกิดการที่เราพับเมื่อกี้เพื่อให้นักเรียนกับคุณครูได้เห็นรอยพับ นักเรียนจะได้เห็นว่าคุณครูเริ่มเขียนตรงส่วนไหนใช่ไหมลูกคุณครูเอาปากกาแดงตี ให้เห็นจากรอยพับ เส้นแดงๆที่มาจากสมุดนักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ ให้นักเรียนคิดซะว่าไม่มีเส้นแดงนี้นะคะ นักเรียน มองข้ามมันไปเลยนะ เส้นแดงๆจะมีแต่รอยพับที่คุณครูพับ ให้ตั้งแต่แรกนั่นนะ ขั้นตอนที่6เขียนที่อยู่ที่เดิมคือมุมบนขวาส่วนที่ 4นั่นเอง อยู่ที่ไหนเขียนที่นั่นนะคะ ใส่ที่อยู่ของนักเรียนบนมุมขวาจะไม่ล้ำมาส่วนที่3นะ เมื่อเขียนที่อยู่เสร็จแล้วเว้น1บรรทัด มาเขียนวันที่ก็คือวันที่นักเรียนเขียนจดหมายฉบับเนี้ย วันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนที่3หรือมันจะเป็นกึ่งกลางของกระดาษพอดีวันที่นะคะ วันที่เขียนยังไงจำได้แล้วเนาะมีวันมีเดือนแล้วก็พศเลย จากนั้นเว้น1บรรทัด เริ่มที่คำขึ้นต้นชิดเข้าไปในส่วนที่2ขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียน แล้วก็เว้นนิดนึง ถ้าเป็นใช้ปุ่มเคเซอร์ใน คอมพิวเตอร์ก็เคาะ2ครั้งนะคะ อันนี้เราเขียนเอาเรากะประมาณแล้วก็ขยับออกมานิดนึง เรียนเว้นวรรคคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 ที่เคารพ ไม่มีที่เคารพได้ไหม ได้นักเรียนได้ แต่ให้สุภาพแล้วก็น่าฟังนะ ก็คือที่เคารพนะคะ เขียนส่วนที่เท่าไรเอ่ย ส่วนที่2เก่งมากต่อไป เมื่อเขียนคำขึ้นต้นเสร็จแล้วก็เว้น1บรรทัดมาเขียนเนื้อความในจดหมายนั่นเอง กึ่งกลางเริ่มเขียนที่กึ่งกลางของส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2ขึ้นต้นด้วยคำว่าเนื่องด้วย ล่ะผู้หญิงก็แทนดิฉัน ผู้ชายก็แทนกระผมเนื่องด้วยสมมติว่าแทนตัวอย่างกระผมตามตัวอย่างนี้ เด็กชายบุญถึงนามสกุลบุญคงมี ก็ต้องบอกว่าอยู่ชั้นไหน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 เลขที่ 30 ต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นใคร แล้วจึงต่อมาจึงบอกว่ามีอาการอย่างไรนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูเอาให้ดูก็คือบอกว่ามีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้ และท้องร่วง ท้องร่วงคือปวดท้อง ท้องเสียหนักมากนะคะ ไม่สามารถมาเรียนได้จึงขอลาหยุดเป็นเวลา 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 2565 ตามด้วย เมื่อกระผมหายป่วยแล้วจะมาเรียนตามปกตินะคะ เสร็จข้อความเอาแต่เนื้อเอาแต่ใจความสำคัญลากี่วัน 2 วันตั้งแต่ 30 มกราถึง 1 กุมภานั่นเอง จึงเรียนมาเพื่อทราบกรณีลาป่วยจะต้องแจ้งให้คุณครูเพื่อทราบเท่านั้นก็คือฉันป่วยแล้วฉันลาแล้วคุณก็ต้องรับทราบใช่ไหมลูก เมื่อเขียนเนื้อความเสร็จแล้วตรงนี้สำคัญนะคะ ตรงเรียนมาจึงเรียนมาเพื่อทราบ มันจะต่างกันกับจดหมายลากิจนะลูกนะหนูต้องจำนะคะ ว่าถ้าลาป่วยก็คือเพื่อทราบ แต่ถ้าลากิจจะเป็นเพื่ออนุญาตเพื่อขออนุญาตนะคะ เว้นหนึ่งบรรทัดมาเขียนคำลงท้ายขึ้นต้น อย่างสวยหรูลงมาลงท้ายจบก็ด้วยความเคารพอย่างสูง หรือจะใช้คำว่าโดยความเคารพอย่างสูงก็ได้ สุดท้ายก็ลงชื่อผู้เขียน ผู้เขียนก็คือบุญถึงนามสกุลบุญคงมีนะคะ ก็เสร็จแล้วข้อความที่จะบอกคุณครูว่าเกิดอะไรขึ้น นะ คำลงท้ายแล้วก็ลงชื่อผู้เขียน ครบนะคะ ต่อมายังไม่จบ จดหมายลาครูหรือจดหมายลาป่วยที่สำคัญจะต้องมีใครรับรอง มีผู้ปกครองรับรองนั่นเองนะคะ เมื่อลงชื่อเสร็จแล้วนักเรียนต้องเอาให้ผู้ปกครองเซ็นด้วยก็คือ เว้นหนึ่งบรรทัดขยับมาชิดส่วนที่2ใช้ข้อความเดิมค่ะ ไม่ใช่สิข้อความนี้เท่านั้นนะ ข้อความที่นักเรียนเขียนจดหมายมาน่ะเป็นความจริงขอรับรองว่าเป็นความจริง ผู้ปกครองก็เซ็นชื่อมาแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ลงว่าผู้ปกครอง นะคะ เห็นไหมนักเรียนก็จะได้รูปแบบของจดหมายตามนี้นะคะ หากใครที่ไม่ทันนะลูกนะให้หนูกดปุ่ม stop แล้วก็เขียนตามก่อนนะลูกนะ ดูดีๆนะคะ อย่าให้เขาเรียกว่าอะไร เคลื่อนไปจากตัวอย่างนะลูกนะว่าที่อยู่ส่วนที่เท่าไหร่ ส่วนที่4 วันที่ส่วนที่3 คำขึ้นต้นส่วนที่2 เว้น1บรรทัดต่อมากึ่งกลางของส่วนที่2จะเป็นเนื้อความ ย่อหน้าต่อมาย่อหน้าที่2จะเป็นสรุปของข้อความก็คือบอกว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบกรณีลาป่วย และสุดท้ายก็คือจบและจดหมายก็เขียนด้วยว่าลงท้ายคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็บอกว่าใครเป็นคนเขียน ต้องมีใครรับรองผู้ปกครองนั่นเอง สังเกตว่าคำรับรองกับคำขึ้นต้นจะตรงกันนะคะ ดูกระดาษคุณครูแบ่งเส้นให้เห็นนะ คำขึ้นต้นกับคำขึ้นต้นกับคำรับรองของผู้ปกครองจะตรงกัน วันที่กับคำลงท้ายก็จะตรงกันนะคะ เนื่องด้วยกับจึงเรียนมาเพื่อทราบก็จะตรงกันนะคะ นี่คือรูปแบบของจดหมายลาป่วย พื้นฐานง่ายๆ แบบทดสอบจิ้งนองนิ่งนองนิ่งนองมาแล้ว มาดูซิว่าคุณครูอธิบายไปนักเรียนจำได้หรือเปล่านะ แบบทดสอบตัวอย่างจดหมายลาป่วยนะคะ คำขึ้นต้นใช้คำว่าอะไรเอ่ย อ่านจากข้อความและเป็นจดหมายลาป่วยเขาบอกว่าเด็กหญิงพรสวรรค์สมหวังนักเรียนชั้นป .3/3 เลขที่34มีอาการปวดท้องท้องเสีย2วันคำขึ้นต้นก็ต้องบอกว่าอะไร เหมือนกันกับ ลากิจลาป่วยคำขึ้นต้นเหมือนกันลูก คำขึ้นต้นว่ายังไงเอ่ย เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 ที่เคารพนะแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นใครเลขที่เท่าไหร่อาการเป็นยังไง ลาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอาจจะสังเกตได้ว่า วันที่เขียนจดหมายจะเป็นวันที่4แต่ในเนื้อความจดหมายบอกว่าเป็นวันที่2ถึง3กุมภาพันธ์ ถามว่าได้ไหมคะ ได้นั่นเองเมื่อนักเรียนหายป่วยแล้วมาโรงเรียนปกติแล้วก็สามารถยื่นใบลาจดหมายลาให้คุณครูได้ย้อนหลังได้นะคะเนื่องถ้าเป็นลาป่วยได้นะคะเพราะว่าไม่มีใครทราบล่วงหน้าได้ว่าตนเองจะป่วยเนาะเพราะนั้นก็สามารถส่งย้อนหลังได้นะคะ เมื่อหายป่วยแล้วก็จะมาเรียนตามปกติข้อความต่อมาเขียนว่ายังไงย่อหน้าสรุป เขียนว่ายังไงเอ่ย จึงเรียนมาเพื่อ ทราบนะคะลาป่วยก็คือเพื่อทราบเพื่อให้ครูรู้นะว่าเป็นอะไรถึงไม่มาโรงเรียนนะ และสุดท้ายก็คือคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงนักเรียนลองทายซิว่าตรงจุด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 เนี่ยใส่ชื่อใคร ใส่พรสวรรค์สมหวังนั่นเองนะคะและต่อมา ขอรับรองว่าเป็นความจริงแล้วก็ให้ผู้ปกครองของพรสวรรค์สมหวังเป็นคนลงนามนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการจ่าหน้าซองจดหมายที่ส่งด้วยตนเองนะคะ นักเรียนก็เขียนเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 ก็ได้หรือจะเพิ่ม 3/3 ที่เคารพก็ได้นะลูกนะเขียนแค่นี้หนูไม่ต้องเขียนชื่อหนูก็เขียนแต่ว่าเรียนคุณครูไว้ตรงกลางกระดาษเลย หากว่าจะส่งไปรษณีย์มา เหมือนกันกับจดหมายส่วนตัวเลยลูก ชื่อผู้ส่งกับชื่อผู้รับนะคะ ผู้ส่งเขียนมุมบนฝั่งซ้ายส่วนผู้รับอยู่ตรงกลางนะคะแล้วเราต้องมีที่อยู่ของ ปลายทางที่เราจะส่งด้วยนะ อย่าลืมเลยการเขียนจดหมายลาป่วยเนี่ยที่สำคัญต้องมีข้อปฏิบัติและมารยาทในการเขียนนะคะเลือกข้อ1นะเลือกกระดาษจะเขียนจดหมายที่เหมาะสมสีไม่ฉูดฉาดและขาวสะอาดไม่ดำไม่ด่างไม่ยับยุยี่นะลุงนะ 2 เขียนให้ถูกรูปแบบของจดหมายแต่ละประเภทคำขึ้นต้นคำลงท้ายสรรพนามแทนตนเองให้สุภาพให้เหมาะสมวันที่อยู่ส่วนไหนที่อยู่อยู่ส่วนไหนคำรับรองอยู่ส่วนไหนนะคะต้องจดจำและจำให้แม่นด้วย 3 ใช้ภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคลอาจใช้คุณครูแทนคุณครูว่าอะไรแทนตนเองว่าอย่างไรปวดหัวปวดศีรษะ อาจจะอ้วกขออภัยจะอ้วกก็อะไรคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดท้องท้องเสียหนักมากเรียกอะไรท้องร่วงนะคะใช้ภาษาที่มันสุภาพสละสลวยเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายมีระเบียบสะอาดไม่ดำนะลูกนะไม่ดำย้ำเลยว่าอย่าดำมา ถ้าส่งไปรษณีย์จ่าหน้าซองให้ชัดเจนเขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขอาราบิกนะลูกนะติด stamp ให้ตรงตามราคาที่กำหนดและก็นำส่งตู้ไปรษณีย์หรือ ส่งไปในที่ทำการได้เลยนะคะแต่ส่วนมากเห็นจะถือมาโรงเรียนเมื่อนักเรียนมาโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ได้ความรู้กันไปมากแล้วเป็นยังไงบ้างพอจะเข้าใจหรือไม่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจขอให้นักเรียนก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะลูกนะแล้วก็กดปุ่ม stop ไว้นะคะ เมื่อดูคลิปนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนส่งตัวอย่างจดหมายลาป่วยนะคะมาในอัลบั้มของตนเองนะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะเข้ามาเช็คมาดูว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ เมื่อได้จดหมายตัวอย่างฉบับตัวอย่างเสร็จแล้วการบ้านก็คือให้นักเรียนเขียนสร้างจดหมายลาป่วยขึ้นมานะคะให้มโนไปก่อนว่าตัวเองป่วยว่าอะไรเพื่อการเรียนรู้เนาะไม่ได้แช่งตัวเองนะลูกนะให้เขียนสร้างจดหมายลาป่วยของตนเองมานะลูกนะใส่ที่อยู่จริงนะคะวันที่แล้วก็คำขึ้นต้นคำลงท้ายเนื้อความให้ถูกต้องเดี๋ยวคุณครูจะแปะโน้ตไว้นะลูกนะวันนี้ก็เวลา คลิปวิดีโอก็มามากแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเรียนแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ให้การสนับสนุนและดูลูกๆทำงานและกำกับติดตามช่วยคุณครูอีกแรงหนึ่งในการดูแลนักเรียนลูกๆของเราสำหรับวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ